อาทิตย์ก่อนอ่ะ พี่ไปขับรถ
อืม
ที่ไหนอะคะแถว
กับนายกับโอ๊ตอะไรเงี้ยไปเส้น
อืม
เอ็ม แปดเอ็ด เอ็ม แปดหนึ่ง อ่ะ
ที่ไปกาญจนบุรี
ไปกาญจนบุรี
กาญจนบุรีแป๊บเดียวถึงเห็นไหม
กาญจนบุรี
โอ้โหมันแบบสุดพี่บอกเลยดีจริง
ถนนดีใช่ไหมคะ
ไม่แต่ถ้าสมมติพระรามสองเสร็จก็จะเป็นอย่างนั้นนะ
ไม่มดดำมดดำยังไม่เคยไปอันนี้
อืม
มดดำต้องไปมดดำจะรู้เลยว่า มันเป็นเรื่องแบบน่าตกใจอ่ะคือเมื่อก่อนเนี้ยเราไปเพชรเราไปกาญบุรีกาญจนบุรีเนี่ย
กาญจนบุรี
เราไปเมืองกาญเนี่ยอย่างน้อยต้องมีประมาณสักสองชั่วโมงกว่าเกือบสามชั่วโมง
สองชั่วโมง
เกือบสามชั่วโมงเต็มๆเนี่ยต้องไปเนี่ย
ค่ะ
อันนี้ห้าสิบเอ็ดนาที
ห้าสิบกว่านาที
ห้าสิบกว่านาทีถึง
เหมือนที่พี่อุ๋ยบอกวันนั้นไงพี่อุ๋ยเขาพูดมา
อืม
ใช่
ห้าสิบกว่านาที
มันต้องไปทางไหนพี่หนุ่มต้องต้องคือสมมติ
ก็คือขับสมมติไปไปใช่ไหมเราก็ขึ้นไปทำตรงไปทางงามวงวาน
ค่ะ
แล้วก็ตรงขึ้นไปใช่ไหมเข้างามวงวานเสร็จปุ๊บก็ตรงข้ามแครายไป
อ่า
ก็ตรงไปถึงจะไปบางใหญ่ถูกปะ
ค่ะ
พอไปเสร็จปุ๊บเนี่ยก็จะมีเซ็นทรัล
เวสเกต
เวสเกต
เวสเกตแล้วใช่ไหมตรงข้างหน้ามันจะเป็นทางอย่างนี้เลยก็ขึ้นไปเลย